นักรบแฟร์เท็กซ์ครับโอ้โห
ครับผมครับ
ไฟต์นี้นะฮะจบลงรวดเร็วเกินคาด
ครับผม
พบกับคู่ต่อสู้คนนี้ที่เรียกว่าชื่อมาก่อนตัวทาเกีย
ใช่ครับ
หนักใจไหมฮะ
ก็ก่อนต่อยเลยผมก็หนักใจครับว่าต่อยกับทาเกียร์รู้ว่าต่อยกับทาเกียร์หนักใจมากครับเพราะเขาเป็นมวยที่รวดเร็วมากแล้วก็อาวุธเขาคมมากครับผมก็หนักใจครับ แต่วันนี้ผมก็ทำได้แล้วผมก็โล่งแล้วครับโล่งแล้ว
แสดงว่าก่อนหน้าการชกเนี่ยได้มีการศึกษาเทปการชกของทาเกียมาเยอะมาก
ศึกษาทุกวันแล้วครับดูทุกวันเลยครับว่าเขาต่อยแบบไหนเขาแบบไหนเขาหลวมแบบไหนเขาแข็งแรงผมก็เห็นจุดอ่อนของเขาคือว่าเขาเข้ามาต่อยหมัดแล้วก็เขาไม่ค่อยบังศอกครับผมก็เลย
อือหือ
เอาศอกมาแก้วันนี้ครับก็ทำได้อย่างนี้ครับ
อืม เนี่ยดูไปดูมานี่เคยถึงขั้นเก็บเอาไปฝันไหม
ก็ฝันครับฝันครับก็เคยฝันถึงครับ
เฮ้ย จริงไงขนาดนั้นเลยโอ้โห นะฮะแล้วก็มาชกจริงๆสถานการณ์บนเวทีกับสถานการณ์ที่เราคิดมันต่างกันไหม
ก็ถามว่ามันต่างกันไหมก็ต่างกันครับว่ามันจบเร็ว เกินคาดครับผมไม่คิดว่าผมจะชนะน็อกด้วยซ้ำครับ แต่แค่ชนะคะแนนผมก็ดีใจมากแล้วครับแต่วันนี้ชนะน็อกผมดีใจโคตรดีใจครับได้สัญญาวันด้วยครับ
อือหือนะจังหวะเบียดเข้าหา และช็อตนั้นเนี่ยศอกโชกเข้าไป
ครับ
คิดว่า โดนไปแล้วเนี่ยจะลุกขึ้นมาอีกไหม
ผมคิดแล้วว่าเขาไม่ลุกแน่นอนครับว่าโดนเต็มๆครับโดนเต็มศอกครับยังไงก็ไม่ลุกครับก็ไม่ลุกจริงๆครับก็ภาวนาว่าไม่ให้ลุกครับก็
<laughs>
ถ้าลุกมาก็อาจจะเหนื่อยอีกนิดนึงครับแต่ว่าไม่ลุกก็ดีใจแล้วครับ
นะครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบเด็ดขาดจริงๆ
ครับ
นะครับแล้วก็ได้โบนัสด้วย
ครับ
นะฮะและเหนือสิ่งอื่นใดเห็นเมื่อกี้บอกได้สัญญาจากวันใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
รอคอยมานาน
ก็รอคอยมานานนะตั้งแต่ผมมี onelumpinee มา ONE Championship เข้ามาผมก็ใฝ่ฝันมาตลอดครับว่าอยากไปต่อยเวทีระดับโลกสักครั้งหนึ่งครับว่าวันนี้ผมก็ได้สัญญาแล้วครับก็เหลือแค่ไป ต่อย แค่นั้นเลยครับ
นะฮะการที่เราได้สัญญาจากวันใหญ่มาแล้วเนี่ยนะฮะมันจะทำให้นักรบเนี่ยจะต้องพัฒนาอะไรอีก
ผมก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยครับผมไม่หยุดแค่นี้นะครับต้องพัฒนาไปเรื่อยครับแล้วก็เรายิ่งแต่ชนะยิ่งแต่เจอคนที่เก่งครับก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยครับไม่หยุดในแค่นี้แน่นอนครับ
นะเรียกว่าเส้นทางของนักรบยังต้องไปอีกไกลว่างาน
ครับ
นะฮะมองไปไกลกันระดับไหน
ก็ผมขอ ไฟต่อไฟก่อนครับตอนนี้ผมยังไม่มองไปถึงแชมป์ครับเพราะว่าแชมป์เขาเก่งเก่งมากๆครับคือรถถังครับเพื่อนผมครับเขาเก่งมากครับก็ผมก็เก็บสถิติไฟต่อไฟไปก่อนครับเก็บไปเรื่อยๆครับ ก็ยังไม่คาดหวังอะไรมากมายครับเดี๋ยวผิดหวังครับ
นะก็โอเค step by step ไปก่อนสำหรับทางด้านของนักรบว่างั้น
ครับผม ครับ
นะครับผม
ชก onelumpinee มากี่ครั้งครับ
ผมชก onelumpinee มา9ครั้งครับผม
ผลงานเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ชนะ8ครั้งแล้วก็แพ้ครั้งเดียวครับ
แพ้ใครครับ
แพ้นาบิวครับ
แก้มือไหม
ก็น้องเขาน่าจะไปต่อย140แล้วมั้งครับ
อืม
นะเวทก็คงยังไม่ได้กันนะเราว่างั้นนะ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมนะฮะก็ในฟันนี้
อืม
เชื่อว่าแฟนมวยดูเราเยอะอยู่นะฮะคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณ FC นักรบแฟร์เท็กซ์ครับก็ที่ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมมาตลอดครับก็วันนี้ผมก็ทำได้แล้วครับ
ครับผมนะ
กลับไปต้องเลี้ยงเนื้อไหม
กลับไปผมก็ต้องจัดเนื้อให้เพื่อนๆในค่ายแล้วครับก็10
อ่า
โลครับ10
อืม
โลครับแน่นอนครับ
อ่า
ต้องจัดให้อยู่แล้วครับ
เอ๊ะศอกลูกไหนท่าไหน
นี่ครับ
กระแทกไปเลย
ครับผม
ซ้อมมานาน
ออกครับผมเตรียมมาจากค่ายแล้วครับ
อ๋อ
ครับผม
เตรียมมาจาก